มาสูงค่ะพี่น้องวันนี้ฮาไลต้องตักกันในวันที่ชาวเจ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเฮงสาวหาค่ะ เมื่อได้ทบพี่น้องเฮาเหนือไลน์ TikTok Facebook และ YouTube เที่ยงวันหนึ่ง เมื่อได้ ตีมาอบลองได้อ่อนได้ขอ อะไรหาย และ จางลูกจางตาย ก็เป็นไร พี่น้องหลายก็ถามมาว่า ข่าวไต้หวันได้ หายจ้อยลับลอยเงินลอยคำเสีย เอาเย่ากว่าแฮ อำออกแทงเย่ามีแทงเย่า ตายหาลิบเจนเอ ถามมาทางนั้น ลองอันเสียนไปเลยข่าวมา ลองไต้หวันเมืองลอยคอ เรียบตีตายอยู่ที่ยอดทางลาเนี่ยตีเงางุนวันให้ปาริมาสุสิได หมอกหนึ่งวงปนมาเนี่ยอยู่ดีเสียนไปก็ว่าได้มาอุบเยาลองเนี่ย คุยกับมีคนถามมานำไล่เฮียนซ้อม เฮียนกูจ้าปันไต้หวันตีวันให้ ตีนั้นได้เขาสำหรับว่าตายก็ลิ้มตายก็ลีหลู่กันแฮ คาราเจ้เนี่ยเหมือนว่าห้าสิบห้าสิบ ก็ไม่ อันไรตายกว่าไหนเนี่ยมันเหมือนว่า เฉยเขาเหียมตายอยู่ที่ ยอกกว่าอยู่ที่ อันนี้เป็นลองที่ ปาริมาสุสิได้ซ้ำหันตัวตายหันตัวลิบ ตีในแหล่ จังไรลาดว่า เฮียนหลู่เฮียนซ้อมเฮียนกูจ้า ตายก็ลีมตายก็ลีเฮ็ดตั้งหลีกู้สู่บันแฮ เขาก็ว่ามา จึงไหน อยู่ที่ผู้จัดรายการถ้าสั่งการเมืองการข่าวอยู่ที่เสียนไปถามว่า จะมีแค่พังวิดีโอเอาสักสีหลักฐานปันว่าพังโล ที่บ้านให้คำปันป้อแค่พังปันป้อวิดีโอ อำปันถ่ายหูปีสังสีมิว คุยกันอะไรคู่ข่าวซึ่งไหนย่อตายก็ริมตายก็ลิ้นหลู่บันเฮ ข่าวว่าจึงไหน ปีนอนทั้งหลาย กำใน ยีดีเสียไปเลยถามมาดีเมไต้หวันลอยคอ ว่า จองไล่หู้จองไล่หันจองไล่ข่าว ลองตั้งปาร์ตี้ เอส พี พี สิได้บันให้เฮาค่ะเฮียนหลู่เฮียนซ้อมบันจะได้ ต้องไล่ข่าวฮะ เมไต้หวันนัดว่า อำไล่ข่าวอีสัง อำมีอาติกนามีกีสัง จอมหลังสังขาวุนเจ้าวุนจ้าง และกวนเฒ่าคนเก่มือกูบอก ลาดไว้จึงได้ ปอก็หนึ่งสิ่งกลางกว่า มันได้มาปลาติกนามีจริงหือ ติเลยเฮ็ดจริงหือ เมได้อ่อนลอยคอก็เฮ็ดปอเจปอจอดเดียว เย็นจอยมีอาติกนามิ มีหังหีจื้อหีลอง ปีนอทั้งหลาย อันนี้ก็ไหว้สีเสียนบ้านเลยข่าวดีวันให้ ยาก็ถามเมได้อ่อนลอยคอเขาก็ตอบเสียนบ้านใช่ไหม ก็ก็เลยอุปกันอยู่ มันป่องว่าในปฏิเมอสูงซึ่งได้ก็ไหวกาขันก้นอยู่ เขายังลาว่าตายก็ลีมตายก็ลีใต้อ่อนแน่เฮียนซ้อมหลู่บันแห ก็เขายังหันว่าปันกาขันอยู่ กุ้ยกา กาขันอันใหญ่สุด สีนั่น สังว่าเฮียนซึกโฮมมันเสด็จตึกเพียวมวยแบบจุ่มหมายพงเฉลยเขา ลองตั้งกึ่งงามตึกอยู่ห้า อยู่หลายๆเหียมแบบ ไต้หวันไต้หวันก็เป็นก้นศึกภูมิจัน อันอยู่ภายข่าวก็ดีอันมีกองปอดก็อย่า เป็นอาการอันนึงอันเฮ็ดตาโคเขียวเฮา หลายปอกหลายกำอามาได้เป็นใจสายเลียงกวนจีวิงอันเฉลีเขายื้อแบบตีจีล่านภายใหม่ อุบเมื่อใดก็เตี้ยงมาหัวใจเมื่อนั้นอันนี้ก็มีวันนึง ตีเมืองอยู่เปิดดังมกเสยยื้อสิกได้โคเขียวได้ลูกเลยซุ่ม หลายบอกหลายกำว่าได้เป็นดังสันดอสางหูสวนจังใน วันเมื่อได้ได้สังว่าโคเขียวเฮาขาปืนเผาแตกเลี้ยง คอนเฮียงมันเสเพียวมวยการล่างแบบจุงหมายพงเขากำหนึ่ง ก็ได้เป็นน้องดี อยู่ดีว่า หัดห้ามหัดเฮ็ดห้ามเฮ็ด ตีดอกเตียนขึ้น ห้าอำตอบ ปีนอทั้งหลาย จุหมายพงเขาใน ป้อศักดิ์ศรีหลักฐานมานี่ขึ้นเนี่ยลองเมืองในก็ เหนือกวนเมืองใดเนี่ยมันเฮ็ดหลายปอกหลายกรรม ที่ว่าเตียบเป็ดคอกวนเมืองเฮาขาเจ็ดโกในวันเจอจากจริงใด เฮ็ดขีดเฮ็ดไปของสีเอาขึ้นจริงใด พอเตียบเป็ดเอาเขาได้ก้อนขอเขาได้กัดเย็นเขาได้ออกเป็ด กวนหนุ่มได้เจ็ดก้อในพี่ดอกขาปอดของสายเกียวเมเจในกูก็ได้ต้องกันเอาไว้แลเป็นปื้นอันห่างให้บนน่ะจุ่มไม้พงเขาเจในก็อย่าไปลืมว่าเขายามเฮ็ดสัก หุ่นห้างหอคำหอเสียงเสือขันฟ้า สามลงฟ้าลังเจด้าน ทุ่งเมาเขาก็เอาก้ากับถุยไทยยากแบบ มีลองกินเอ็กติ๊กเต็งปีกินกวนไตคือใดกูจีกูลองกันจันรูหลาย ยำตายหายแซบหายจอยจะในก็มีเอาไว้ วันเมื่อได้ ปาดีเมื่อสูงสิ่งได้ถูกเลยไว้กาขันเพียนดินเจอจากแลกาขันก้นอันเฉลยเขายื้อ ซึ่งเขาขาดเจริญจลาจะได้สิ่งกลางกว่าจะได้ โฮมันก็ห่ม ทำเจ้าว่าโฮมเป็นจุ่มเดียว โฮมกันตึกกาดล่างจุ่มหมายพงเขากำหนึ่ง สังเหตุจึงไหนเนี่ยเขาก็อยู่ยามา เป็นการลีอันหนึ่งตีก้นเมืองเลยป่องใจว่าเออมันหลุดดอกเตี้ยนขึ้นเหี่ยว เมื่อเปืนมือเฮา วันมันได้ สังว่าตอบเตียนขึ้น ปอไหน อยู่ดีว่าเฮียนซ้อมเฮียนกูจ้าปันการนั่นกุย หันกาขันอยู่ กุยกาเป็นกาขันจนหนัง ทุ่งจากฟิงทุ่งอันมีมาว่าก้นก็เลยก็หนึ่งสิ่งกลางกว่าได้ได้เฮ็ดกุศลดังหลีปัน เย่ากับมันตีเย่ากว่าหลายๆ อ่ะมีลองตอบเตียนขึ้นจุ้มก่อการเมืองใหม่ในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เป็นเช่นนั้น ปีนอกทั้งหลาย เอออันนี้ก็ ที่เรียกว่าเป็นอัน หลากหลายและมีลองคืบหน้ามา อำน้ำก็เกี่ยมอีก็น้ำ ยังไม่กล้าขันว่าเออตายก็รีมตายก็รี แฮนซ้อมแฮนกูจ้าบันเฮ ก็มันหู้เตียกเลี้ยงเตียกโตนะขนาดเมื่อวันกว่าตกอยู่ในมืออย่างสู่ผู้เขียนเนี่ยเขาเรียกตกคอข้าได้ทุบไปท่า ตีเหี่ยมตายห้า ปีน้องมันหู้ลิตีนั่นนะ เรื่องอะไรมันเป็นที่ไหนกัน เขาเฮียนดูปานนั้นก็ เป็นอะไรอยู่ นะเป็นอันจีใจอยู่ ตายก็ลีมตายก็ลีเฮียนดูปัน มันไล่ซุมีสังดีละสังว่ามันตายว่านี่ก็ไล่หับ ลองหลีลองงามกว่าฮอดเมืองข้ามาหานิปะตีกัดเย็น ใต้เฮาคันไอ้ลีลีให้ให้ มันก็เป็นได้นั่นเนาะ กวนอันว่าเนี่ย ลีลีให้ให้เนี่ยอยู่ที่ว่าเฮาหมอทิ้งใจเฮาสองเฮามีศีลสมาธิปัญญาอันเลยผิดอันเลยถูกอันเลยลัดกว่าเปิงอันเลยลัดกว่าแม่น เกิดมาจากนึงเนี่ย มันได้ลีโดโจเอ๊ะเฮ็ดผิดสิบอกมันมีก็ล่ะ นะ เหลือสิคุณผีคุณสางก็นั่นเว้ย เต็มพิษเนี่ย กวน กินข้าวสภาวะกวน อันว่าอะไรเนี่ยพิษพิษถูกถูกไหมมันมีมา น้ำน้ำเก๋ๆเนี่ยมีกูก็ จะว่ามี คุยกับเขาหลูว่างคว้างมันกันไร ใต้เขาในให้น่ะเมียนน่ะซ้ำน่ะแก่น่ะลีจังน่ะเมือกน่ะเนี่ย ว่าตายก็ก็มันจะมานตายน่ะมันตายยอมไปเฮาแต่ได้วนจังนั้น ปีน้องทั้งหลาย กับไหนหลู่ไว้กาขันกุน สืบเสปาดีอตีโคเขียวเฮียนหลู่เฮียนซ้อมบันได้อ่อนมึงเลยโขยาว ใครฝากถึงจุ้มแม่กองได้เมื่อนั้น จุ้มสิได้ปจานอาเซียเขา เจอในก็ กูหมู่กูจุ้ม สืบเสียได้ตัวกันได้ใต้เฮาขาเนี่ยให้ไว้กาขันกุน ลูกเจ้าวันหลานเจ้านา สิ่งกามกว่าซื้อในนี่ก็ไว้เมื่อหนังลูกเจ้าลูกขุน เมื่อหนังลูกสู่ได้ เฮียนลูกปัน ลูกเจ้าเสื้อเจ้าหาเนอ เจได้ตายกว่า สู่เฮียนหลู่บรรลุสู่สิ่งหือ ก็ซึกหาลูกหลานคนเมืองอันกว่าหน้าซึกตึกสิ่งกามก็ลี ไปอินเตรียมคนสิได้สิ่งกามกว่าก็ยัง เฮาไว้กาขันสิได้หลู่ด้านกันสิได้ ลองคืบหน้าให้มันมีเนี่ย ปีนอกนั่นแหละ กวนอันว่าแน่ ถูกเลี้ยวกูเอาหมุนกวนฮะ ถูกลีปันแห้งใจกวนฮะ ถูกลีได้ไว้กาขันกวนฮะเนี่ยมันอีดีกวนเฮ็ดเว้ย ป้อไว้กาขันลูกน้องจิลือจลา น่าสิได้ปังตึกมา ย้อนสู่ให้คนหลงเฮาคายากินมากองต้องเหลียงเลยลูกน้องหรือคนที่นั่น สลาตะเปตะเปสลา สลากินเกียวตะเปกินหนอ อันไหนก็บ่คือ สลาลีไล่ใจลูกน้องอันว่านั้น ลูกน้องกินผักกาดมันกินผักกาดลูกน้องทุกข้ามันทุกข้าเพราะว่าก้นหลงลูกน้องเหมือนกันลูกพื้น อำจะว่าก้นหลงนอนเหนือกูเงินกูคำ ผ้าห่มผ้าก้อของ วนหนัก หนัก หล่อก๊อกฮอกเก้ เฮ็ดซึกมองซาต่างเนื้อวันไล่ ลูกน้องห้าหมุนโซหอกินโนคือก็ได้ใส่หน้าก็ไก่ซะไหน ในจุ่มเมียกองได้ในในจุ่มลุกขึ้นได้ในอย่างมีเนี่ย แสนใบพลาว่า เฮาหมอไว้กาขันกันเลยด้วยหันดีในอีนึงกูเจ้กูลองกูสำเจนเปิง เมื่อลู่เมื่อซุ่มเมื่อเสียงกลางมาก็ เฮ็ดปันให้กึ่งงำได้กึ่งดันเหมือนหนังลูกเจ้าซึกเจ้าหานผู้ลงเขาได้ เราเฮ็ดดูมันจัง จงแม่นฮะ ใต้อ่อนเมืองลอยคอเนี่ย มันสิ่งกามก็ลีสิ่งกามก็ลี ที่วันให้เนี่ยเขาเฮียนหลู่บันเขายังเอาหูคอลาดบา แต่อ่อนตายก็ลีตายก็ลี สังว่ามันตายอยู่ที่นี่ก็อะไรมาห้าเบา โคหลู่ดังดัน หยาดน้ำ หวยกุศลปันให้ฮอดถึงกว่าดีกัดเย็นนี่เขาก็ยังโฮปันเลยเฮ็ดปันจึงนั้นปีนั้นหลายอะไรก็เป็นอันดีอันหนึ่ง เออในสิบได้เฮาว่าที่แล้วเนี่ย ว่าแล้วแต่เลี้ยงฮะบ่วันให้อะ โหลหมอฮักก้นโหลหมอไว้กาขันก้น กวนนับย้ำก็กวนกวนหมอฮักกวนอยู่ดีกวนเฮ็ดกวนสร้างอะไร ผ่านผ่านมีมี ลูกเจ้า เป็นเทเมียวหนึ่ง ลูกเจ้าวันหลานเจ้านาเป็นเทเมียวหนึ่ง ที่ไหนใครมันเป็นเนี่ยใครไว้เพียงเพียงกัน อำเจ้าว่าเสื้ออันจันปาตายอ่ะ เนียนจวนเนาะ พอลูกขุนตายว่านอนเพกว่าตีคโนที่ได้ถูกลีเป็นนะ ปอกวนผ่านตายมาตายอดีตายเที่ยงมั้ย อันนี้เขายามได้ยิน นะ ทุลีตายคืออะไรเนี่ยเห็นไหนก็มี ปอลูกคนมีตายมาอาเสียงกลางก็ย่อมา นอนเพก็ย่อมา ลองเต้มันเนี่ย กว่าที่เดียวกันไว้นั่นกัน นะเมืองเฮาเลยว่าเหมือนเผาว่าเข้าเนื้อลิ้นเนี่ย ว่านเมืองเบิ่นกับมันมาเบิ่นก็เผา ลองเต้มันกว่าทีเดียวมันเป็นความหลัก แน่นจอนมันอะไรก็ตายนะ อันนี้บอกความหมาย ตั้งใจพี่น้องทั้งหลายคนเลย สิ่งกามก็ย่อนอ ลูกเจ้าสิเจ้าหานเฮา สิ่งกามก็ย่อติคานอ มันก็เหมือนดัง ซึกหานจันปะได้ อันมีจันกุ้ยนั่นก็ กว่าที่เดียวกันกุ้ยนี่ก็ไหน ถามว่าเมืองคุ้งกลางเลยให้มันโปเพ่งเพ่งให้มันโปเป่งเป่ง โหปากเต็ม อำเภออำเกิง เหมือนดีหลีได้แสนไปของบ้านนั่นก็ได้ เออให้มันบอด้วยเอา ถูหูเมียนตากึ่งงามได้กึ่งตาอันนี้ไว้ปันกาขันกูนี้เนี่ย ปีละทั้งหลาย กวนเมืองก็ได้หันดีสังขาก็ได้หันดีซึกจันปะไดก็ได้มีแห้งใจ มาได้เป็นที่ไหนเอาไว้ ความไตเนี่ยมีสองข้อเว้ยหักจัง ปอจังเนี่ยได้อยู่ร่วมกันได้ นะ ปอหัก อันว่าได้ได้ อุบกัน จำใจกัน เลี้ยงดูกันด้วยถิงกันจางอยู่ร่วมกันยาวเลย หักจังเนี่ยอันไหนเว้ย ปีน้องเขาว่า ปอเขาหักเขาเนี่ยเขาก็เลยมอหักเขา จังเมียนฮะ เอาง่ายๆเมื่อหนัง เขาคาเป็นคนดีเลี้ยงหมาหักหมา หมาได้เพราะเขาหักมันแน่ๆลีอ้ามไว้นะมันหักเจ้าของแก คำพองลาดว่าหักหมา มีดังนั้นแหละคนเลี้ยงหมาก็มีดังนั้นคำพองว่าหมาได้จันมันเตียง คุยกับมันอยู่ดี ป้ายวนเนี่ย การหลักการเฮ็ดของคนไงว่าจันมันเตียง เพราะว่าหมาจะได้เฮ็ดให้จันมันสูงนี่ก็มันก็สูงเลย เมื่อเมื่อได้พี่น้องเขาคนด้วยดีกว่าหน้าซื้อได้ปังตึกเนี่ยเนี่ย มันกว่ากดทัดหมากจะได้ยอมตายเตียนเจ้าของมันได้ อังกฤษเขาอเมริกันเขาสอนไล่ เมื่อไรยามเมากำตั้งนำไปตั้งหลายอยู่ในถุงในท้องให้อยู่ที่สูงซิมเนี่ยเอามาจะได้กว่า เช็คกดทัดเจ็ดไล่ อยู่ที่การลาดด้วยว่าจันเตี่ยมมาจันสูง อันนั้นกุ้ยเนี่ย บอกว่าข้างหลังพอเขาเลี้ยงมันอิ่มพอเขาหักมันมันก็หักเขา ผมจะว่ามาเตียงนึงกันทั้งคนหนึ่ง เพื่อคนเนี่ยมันจันสูงอีกแล้ว ซื้อหารจันปัจจัยเนี่ยพอเขาหักมันเลยแต่มันได้หักเขาฮะ อันจะว่าซื้อหารจันปัจจัย มาเฮ็ดซึกกวยกาเหตุการณ์มันกวนหลงกวน เหตุการณ์มันกวนเท่ากวนจานเจ้าซึกเขากวน กวนหลงเนี่ยนั่งขาไก่ก้อนแฮ ใส่น้ำเนียงแฮ เฮ็ดซึกมองซาเฮ็ดปุ่งจามคุณนั่นแฮ เออจังได๋ก็ได้เป็นมิ้วนึงเนี่ยอุลองได้ว่าย้อนเตียงนึงอีหนึ่งกำพี่น้องสำเร็จว่าออกนอกตั้ง ซึกได้ในปันฟังกูหมู่กูจุ้มได้เฮาสติกันให้ผู้โดยอยู่ดาสีว่า อย่าไปยอมขุน ใครเป็นเจ้าเป็นขุนเกาได้ขุนเออเนี่ยตื้นเดี่ยมไรลาดตื้นเดี่ยมไรว่า ซึกในใจขุนเนี่ยเป็นก็อันแมกกองอยู่ในเถื่อนเสเป็น ก็อันฮัดหานเสได้แต่ได้ต่อสู้ยันสู้ได้ต่อสู้ผู้เข็น ซึกได้เป็นคู่ของคนเมือง อะไรฝากถึงซึกอีกหนึ่งว่า ก็เลยยอมปะว่าอาณายอมจื้อยอมสิงใครเฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนจะได้ปองว่ามันเหตุการณ์เจอจาบ้านเมืองเหตุการณ์แผ่นดินเด้ อันเหตุการณ์แผ่นดินบ้านเมืองเต้ๆนั่นเนี่ยการคืบหน้าอำว่าการซึกการเงินกองกลางมามือจิ้นยำ ไล่ใจลูกน้องปองไปตั้งแต่ไล่ใจคนเมืองไล่ใจสังขารจื้อในอันไหนเปิ้นห้อย การคืบหน้า ป้อบอกใครเฮ็ดพระเอกมองซ่าสิ ป้อไหนได้ มั่นใจ ผาห่างซึกอันแต่ได้ลุกขึ้นแต่ได้ตึกเอาแผ่นดินเราเรียกก้อนขออะไรพี่น้องทั้งหลาย ให้ได้ใจคนเมืองนั้นได้ได้เฮ็ดสิ่งนี้ได้ได้เฮ็ดเหมือนหนังเมาเจตุงผู้นำเมืองขี่อันลุกตึกเจียงไคเชกปล่อยยันป้ายว่าที่กุนไต้หวัน เมาเจตุงในจึงคือล่ะ ลุงน้องมันเฮ็ดสู้ไม่นอนจอมดินมันก็นอนจอมดิน ลุงน้องมันกินหางมันก็กินนะ ลุงน้องมันเข้าปังตึกมันก็กว่าหน้าซึก ไล่ใจ เฮ็ดไผ่มองซาเฮ็ดปุ่งจางธรรมดาเฮ็ดขุนฮะมันเฮ็ด เบาใจตุ้งเนี่ย กับในเมืองขี่เพียนนี่เยอะอันว่าเนี่ยมันมีอะไรควักอะไร คำว่าได้เอาของเมืองใต้อยู่นะที่สองบรรณากว่าฮะที่กับเมืองทิเบตฮะ เจอในพี่น้องหลายก็ปานเมาใจตุ้งในไรน้ำตีน้ำว่า ย้อนทางหลังเนี่ยมันเฮ็ดนี่อยู่แล้วลูกดอกมันสิ ขึ้นกูเจกูลองเปลี่ยนมา เงาลายลูกพื้นเมืองขี่ขอนเตรียมปืนไว้ในเมาเจตุ้งเนี่ย เขาเล่าว่าเป็นผู้กัดเขียนในปืนแหล่ อำเฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุน นะ กับในหมอไว้กาขันกุน ก้นเมืองก็เลยเจอนะ พอมาด้วยสิกใดพอมาเตียกหนึ่งด้วย จ่องเหมือนเมาจือตุ้งไรฮะเอ ผิดพอยหนึ่งเมาจือตุ้งก็มี ว่าจุ่มไหนก็ย่อ อันหันก็หันอันด้วยก็หัน กุ้ยก็ อยู่ในขักตอนในจันดีว่าลีอยู่ นะจีใจอยู่ จอมหนักปองเป็นไรได้เฮ็ด เงาลายมือนั่นเลมือในก็มันก็เหมือนกัน เมื่อเราปฏิมาสูงได้เอาค่ะ เฮียนซ้อมเฮียนกูใจเฮียนหลู่บันแต่เมืองลอยคอในก็ ก็เป็นอันดีอยู่แค่เสียงเฮ็ดสัง เขาเจ้าก็พูดได้ๆนะว่ามันตายอย่างตาย จ้าเอออันนี้นะพี่น้องของปัญญาทั้งหลายมันเป็นที่ไหนไต้อ่อนตายก็ลีมตายก็ลีแฮนซ้อมแฮนกูจ้าปันเสียแหละฮะเลยมาห้ามว่ากูสู่ด้านลีสังว่าสิ่งการสุดมุนกว่าก็ให้ถึงตีกัดตีเย็นตกตีให้ก็ให้เลยค่ายหาดีลีตกตีขี้ในก็ให้เลยลีเลยฮอดก็ถึงตีทอดตีเมียสีกำตีคานอตีวางให้เขาก็เฮ็ดปันเอออันไหนก็หวังว่าไว้กาขันกุนอันมีเผาหูได้ติกุยกาอันหลากหลายเนี่ยเหมือนหนังเมของไต้หวันเมืองลอยขอเนี่ยมันก็มีไว้ตีวันให้ลาอะไรก็เข้าใจกับสืบติดต่อกว่ากุ้ยน่ะอันเป็นเมไต้หวันเมืองลอยขอเนี่ยอำอุบสังอำตอบสังแลอำลาดสังจอมสีเมียวเอออันไหนได้อำนั้นก็ตีมีมังก็ลาดว่าลองกินลองเยี่ยมจอยแถมเรื่องเรื่องไหนเขาเดียวคุณพรคุยกันลองได้อ่อนน้ำหลูบจ้อมเพราะนำก็มันเดกว้างนำกว่าที่ที่คุยพูดมากก็มากความมาเลยปีนอนอะไรไม่ได้เป็นเรื่องกว่าแล้วมันนั่งก็ลาหมูจ้อมมันปันข่าวเขาเนี่ยมันเป็นเนี่ยอันนี้เป็นเมนะเมได้อ่อนกูก็เดี๋ยวพูดเลยอ่าสืบเสียนั่นเมของไต้หวันเมืองลอยคอยังอ่ำหู้ลีๆว่าไต้หวันสิ่งกามห้ามสิ่งกามหู้ฮะฉันไปในในลาโตยกุยกาตั้งหลีได้เฮ็ดปะเนาะหลู่บันจึงนั้นจึงไหนอยู่ของมันถึงอ่ะนะไต้หวันลอยขอเนี่ยเขาก็ยังพิษก่อนมาหูจักกันมาสังว่าอำลู่อำซุ่มเนี่ยตายพวกไหนเนี่ยไต้หวันเนี่ยมันออกมาว่ะพอเปิ้นวางมันกำเนี่ยมันเคยตอบสามกำหมดแล้วไต้หวันเนี่ยมันเย็นได้เออมันเดินลงมันทำเป็นยังไงหายกำเดียวอ่ะอยู่อยู่ในยุงมันดึงออกมาลาดอ่ะอยู่ในธรรมมันดึงออกมาไล่สดก็นั้นแหละอามาได้เป็นที่บ้านให้กะลีเมไต้หวันเมืองลอยคอกะลีเนี่ยอ่ำผู้ได้เด้หูปากเต็มต่างภายก็เฮียนกูจ้าในเฮียนซ้อมบันไต้หวันเมืองลอยคอให้หอดถึงดีกัดเย็นไอ้ดีเสียนไปก็ย้อนสู้บันเกิดมาจากหน้าก็มากขึ้นเหมือนเก่าเลยเบี้ยเฮ็ดสังไรเฮ็ดลาทางไรลาดกวนมีสุนอดิลาดไร เอาลองกึ่งกึ่งกลางกลางเงาลายลองที่เบิ่งเปลี่ยนเสทัดสังได้ป้อมใครเป็นเจ้าหลีผีเมียว่าเป็นก้นขึ้นยากกันขึ้นได้หวะนะอันนี้ก็มาตุกตัก เอฟ ซี ผู้บันแห้งเอาไว้ลองว่าวันให้เฮียนกูจ้าเฮียนซ้อมหยาดน้ำเวยกุสู่ด้านนี้บันได้เบิ่งเลยขออันเสียนไปไล่ข่าวมาเนี่ยคุยกับมีศักดิ์ศรีหลักฐานนะพี่น้องที่บ้านไทยก็แล้วคำบันป้อแค่พังบันป้อวิดีโอเฮ็ดตามนี้ได้เฮ็ดปันเยานาข่าวลาจึงอันกันนั่นกุยพอเสียนไปออกมาลำกันได้กูก็ก็ดีหัวเนาะกำในเนาะว่าเออไต้หวันตึกเป็นกูเนาะฮ่าเป็นเจ้าหลีผีเมียกว่าฮ่าเนี่ยก็ยิ้มย้ำว่ากูก็ก็ดีหัวนะนะลานมอกันได้ปุ่นดามุนเนี่ยฝากแชร์เป็นพี่ร้อยกันมาส่งกัน